My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
กันด้วยเลยนะผมก็วันนี้พบกับผมในซีทีวีกันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะมารีวิวตัวของฮิบาริแค่ในอีก10 ปีที่ผมสุ่มได้นะผมโดยการหลุด rate นะผมก็คือในตัวเวลาตัวอื่นมาตั้งก็คือ3ตัวเลยเนาะก็คือมันหลุด rate มาค่อนข้างจะเยอะเลยแหละแต่ก็ละถ้าคือหลุด rate ผมก็ขอแค่ซาวดะสนะในอีก ภาคอนาคตก็ดีนะแต่ว่าได้ยามาโมโตะมาผมไม่รู้จะมาทำอะไรเหมือนกันนะถ้าเป็นมุคุโร่ก็เอามาปั้นไว้เป็น ขวัญใจก็ได้นะผมเอามาปั้นเป็นมุคุโร่เนาะก็ถือว่าได้อยู่เลยนะผม ฮะโอเคไม่พอโอ้โหชาเดียวตั้ง โห100,000ครับผมโอ้โหซึ่งนี่เป็นทำการรีวิวตัวของฮิบาริอันนี้ผมใน10 ปีนะผมก็คือตัวนี้ผมนี่ ซึ่งผมก็ปั้นมาได้เพียงแค่นี้นะผมก็คือทรัพยากรไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่เนาะก็ไอเวลนี่ก็คือขาดแคลนผมบอกว่าไปอัพไปตัวของเบลไปก่อนนี่นะผมก็คือจะขึ้นเบลดาว15หรือเปล่า โอเคขึ้น35โอเคขึ้น35อยู่ ดาวทำอีก100กว่าผมก็โอเคครับ มาดูที่ skill ที่หนึ่งของฮิบาริกันเองนะผม skill หนึ่งก็คือ จะปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของศัตรูนะผมแล้วก็ใช้ท่อนฟาดนะผมก็คือสร้างความเสียหาย400 หน่วยนี่นะผม450 หน่วยนะผม350%ที่จำหน่วยทำไมแล้วก็ท่อนฟาดรอบทิศนี่คือฮิบาริเขาจะควงนะผมกระบองของเขานะผม2ครั้งเนาะก็คือข้างละครั้งผมก็คือควงฟุบฟุบแล้วก็ทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะผม โดยสร้างความเสียหายก็คือ520นั่นเองนะผม ก็คือนี่คือสามารถเคลื่อนไหวก็ควบคุมทิศทางของกระบองได้ด้วยนะผมสำหรับการเคลื่อนไหว skill นี้ผมแล้วก็ skill ที่3ผมก็คือเกาะหนาผมก็คือการ คือฮิบาริผมเขาจะใส่ไฟเข้าไปในเกาะเนาะแล้วก็สร้างไอ้เจ้าตัวของโลนะผมขึ้นมารอบตัวของตัวเองนะผมซึ่งการ combo ที่ผมเป็นหลักๆนะผมก็คือการจะเปิดได้จากผม skill 3เนาะ3แล้วก็2ตามด้วย1หรือไม่ก็3 1แล้วก็2เนาะแสดงว่าผมก็คือเป็น3แล้วก็2แล้วก็เอ้ย3 1ก็2นะผมก็คือ skill ที่1ของเขานะเวลาเราฟาดนะมันทำให้ตัว delay นะผมชั่วขณะนึงนะผมก็คือ delay แล้วก็ถ้ากับติด stun นี้นะผมแล้วก็นี่ จุดเด่นของเขาคือลูกตุ้มหนามเบื้องหลังเนี่ยคือฮิบาริเขาจะใส่ไฟเข้าไปแบบในอนิเมะที่มันเปิดเพลงนะผมเป็นเพลงเปิดอนาคตเมื่อกี้นั่นแหละนะผมในตอนที่เราจะเข้าเกมเนาะก็คือ หลังจากที่ฮิบาริเขาใส่ไฟไปในเกาะผมชอบเรียกว่ากลางอาณาเขตนี่นะผมก็คือจะทำให้ตัวของเขาก็คือ ถ้าผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวในเกี่ยวของเชิญมาผม ก็คือจะทำให้ความเร็วตัวเองนะผมเพิ่มขึ้น15%แต่ critical คือเพิ่มขึ้น15%ก็เวลา cooldown ของ skill ทั้งหมดลดลง15%นะผมซึ่งผมแนะนำว่าการที่ใส่การ์ดนะผมให้กับฮิบารินะผมก็คือการ์ดพวกนี้เนาะ ผมให้เน้นเป็น ความ critical damage นี่นะผมซึ่งตอนนี้ผมคือ critical damage ผมหาโคตรยากนะผมว่าผมสุ่มมาคือการ์ด critical damage แทบไม่มีนะผมซึ่งผมที่ได้ผมมาก็เป็นประมาณนี้แหละผมก็คือมันหายากมากผมสำหรับ critical damage เนาะ คือดวงในการสุ่มของผมค่อนข้างที่จะเกยแล้วแหละโอเคเราไปดูในเกมเลยนะผม combo ใช้ skill 3ครั้งนะผมคือ skill นะผม1ครับผม1ครั้งเนาะกดปุ๊บ1 2ครับผมต่อด้วย3ครับผมเห็นไหมคือโคตรโกงนะผม skill นี้ก็คือใช้ด้วยกัน3ครั้งก็คือฝึกใช้อันนี้ได้ถือว่าโกงมากนะว่า skill เสียของฮิบาริคือจะทำให้เราใช้ skill ฟรีได้1ครั้งนะสำหรับฮิบาริเนาะ ซึ่งจะใช้ฟรีได้1ครั้งนะผมและซึ่ง การ combo เขาคือก็ไม่ใช่อะไรที่ยุ่งยากนะผมเดี๋ยวผมใช้ดูเนาะแป๊บนึงก็คือกดครับผม skill เสียเขาแล้วก็กด skill เม่นครับผมนี่ กดแบบนี้ แล้วก็กดฟาดครับผมแบบนี้แล้วก็ปิดเอ้ยไม่มันต้องกด ทำไมผมก็คือการ combo เขาก็คือกด3ครับผมแล้วก็1ครับผม ถ้ามองว่าจะใช้1จะเหมาะกว่าเนาะก็คือ combo เขาก็คือจะใช้1ครับผมพุ่งเข้าไปแบบนี้เนาะ แบบนี้ผมคือ skill นี่คือเขาใช้ทั้งหมด2ครั้งนั่นเองนะผมถ้าเกิดเราใช้ skill พิเศษของเขาเนาะคือเขาจะกดใช้ skill พิเศษนะผมแล้วก็จะทำให้เราใช้ skill ฟรี1ครั้งเองนะผมโดยไม่มีระยะเวลา cooldown นั่นเองนะผมโอเค เยอะไปดูอีกแบบนึงนะผมสำหรับคนที่เห็นไม่ชัดเนาะผม
โอเคครับ combo เขาก็ประมาณนี้เลยผมกดปุ๊บแล้วผมนี่ก็กดม้วนต่อผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็กดม้วนต่อให้แบบนี้คือใช้ skill combo ได้3ครั้งนะผมสำหรับตัว combo ของเขาเนาะ แล้วเราก็กดฟาดเลยนะ ตัวของฮิบาริค่อนข้างบางนะคือต้องระวังนะผมการที่จะไปสู้กับตัวที่ damage หนักเนาะ นี่ผมปุ๊บเห็นไหมมันจะทำให้ศัตรูตกใจแบบนี้แหละผมเดี๋ยวผมว่า โอเคครับผมตัวลูซิเลียนี่ค่อนข้างน่ารำคาญนะลูซิเลียเนี่ยกระเทยเต็มแกงของวาเลียผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเกาะเม่นเมคาก็ผมมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับตัวฮิมาริเท่าไหร่นะสำหรับเกาะเม่นเมคาเขานะถ้าคือไปร่างในประธานเรียนของเขาก็คือใช้ได้เลยครับผม แต่ว่านี่มันคือต้องพึ่งตัวพวกของน้ำแข็งเนี่ยผมเป็นเครื่องบินน้ำแข็งนั่นแหละที่เราได้ฟรีๆนะผมตอนต้นเกมแหละเนาะเห็นไหมคือตัวของฮิมาริคือบางมากครับผม คือถ้าเล่น arena คือถ้าเกิดพลาดแค่นิดเดียวคือจบนะผมใน arena เนี่ยคือเป็นตัวที่ combo ยากอยู่นะผมว่าถ้าเล่นกับ combo กับพวก bot นี่คือเล่นง่ายอยู่นะคือผ่านด่านอะไรคือเล่นง่ายมากนะผมแต่ก็ไม่เท่ากับเบลเฟกอร์แหละ ก็เบลเฟกอร์มันสารพัดประโยชน์อยู่แล้วผมเบลเฟกอร์เนาะแต่ผมชอบก็คือ skill พิเศษเขาเนี่ยผมเห็นไหมนี่แหละเอ้ยแป๊บนึง ที่ผมชอบคือจุดเด่นของ skill พิเศษของฮิมาริแหละผมคือเขาจะใช้ skill นะผมได้ต่อเนื่องนะผมถึง2รอบนะแล้วก็3รอบไปตอนเราเปลี่ยนตัวของเขานะครับผม โอเคซึ่งมองในตัวนี้นะผมก็คือตอนเล่นกับผ่านด่านพวกบอสก็คือเขาจะเล่นยากอยู่นะตอนบอสที่มันตอนบอสไม่ติด stun แหละ เพราะว่าผมมองมันแล้วว่านะสำหรับฮิมาริก็คือเป็นตัวละครที่เก่งนะผมในบรรดา SSR นะก็คือเก่งพอๆกับเบียคุรันนั่นแหละแต่ถามว่า ถ้าเบียคุรันไหมผมก็มองว่าเก่งนะถ้าเป็นเรื่อง damage เนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องของอะไรล่ะการ stun นะผมและการทำจังหวะเบียคุรันผมมองว่าเบียคุรันน่าจะทำดีกว่าเนาะ แต่ว่าคือยังไงดีล่ะ ตัวของฮิมาริก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดานะที่ถือว่าเก่งนะผมคือเป็นตัวละครที่ดาที่ค่อนข้างที่จะโหดนั่นแหละ ก็อยู่ในระดับเดียวกันกับของเบียคุรันเลยเนาะ แล้วก็จะมีอีกตัวนึงที่เข้ามาเป็นตัวของมุคุโร่แล้วก็ตัวของซันซัตนะผมซึ่งผมเป็นตัวของมุคุโร่นี่อีก10 ปีมากกว่านะผมคือเป็นความชอบส่วนตัวแล้วนี่แหละ เห็นไหมนี่คือเขานี่แหละที่ผมชอบนะผมคือ combo ต่อเนื่อง3ครั้งเลยผมนะ คือเป็นโอ้โหเป็น skill ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะสำหรับโลเมนเมคาเขาเนาะ ดูซิวันนี้ผมจะได้ ulti หรือเปล่าถ้าได้ ulti ได้ให้ผู้ชมดูเลยนะผม ulti นะครับคือเป็น ulti ที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะสวยแหละ เนี่ยไม่ได้เอาตัวบางๆมาด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ได้เอาตัวเกรดพลังงานมาครับผม จบเลยคราวนี้ก็แบบโอ้โหเห็นไหมคือโดนฟาดนิดหน่อยคือเจ็บมากครับฮิมาริเนี่ย คือโดนฟาดนิดหน่อยคือเจ็บมากครับผม นี่ขนาด HPB นะผม HPB พลังป้องกัน B นะก็คือยังบางอยู่ บางมากครับผมฮิมาริเนี่ย เป็นตัวละครที่ห้ามพลาดใน arena นะถ้าคือพลาดก็คือจบง่ายมากผมคือเป็นตัวที่เขาคือตัวเขาบางมากๆสำหรับฮิมาริเนาะ แต่ว่าผมชอบ damage ของเขานี่แหละ damage ที่ต่อเนื่องดีไงแล้วก็ skill นี่แหละผมไม่รู้ว่า skill นี้เขากัน damage ได้หรือเปล่าสำหรับ skill โล่หนามของโรเขาเนาะ น่าจะไม่ได้ ulti ป่ะน่าจะตายก่อน ซึ่งตัวของซึนะผมก็ปั้นซึนะวาเรียจนแบบว่าสุดแล้วนะผมก็คือถ้าจะมาปั้นซึนะ อนาคตด้วยก็ถือว่ายากอยู่นะผมเพราะว่าซึนะวาเรียผมปั้นไปไกลมากเลยครับผมโอเคนี่นะผมจะใช้ติดเนาะนี่ผมดูที่หนังมันนะแบบนี้ผมเป็นไง นี่แหละมันก็จะเป็นแบบนี้ผมเห็นไหมคือคิดเข้าติดดีมากแล้วก็ skill cooldown เขาก็คือใช้ได้ค่อนข้างบ่อยเลยแหละและถ้าเกิด combo กับ skill พิเศษของเขานะผมก็คือ damage บอกเลยว่าทีนี่คือขี้แตกนี่นะผมคือคลิรัวๆแล้วผม ปุ๊บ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 วางไม่โดนละ นะผม เห็นไหมคือสังเกตว่าคีเขาจะติดค่อนข้างที่จะดีแหละสำหรับฮิบาริครับผม เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะแต่เวลา blink แบบนี้แหละคือถ้าเกิดศัตรูเขาไม่ไปด้วยก็คือมันจะ blink ไปชนกับแบบว่า blink ผ่านศัตรูไปเลยครับถ้ามันถ้าศัตรูติด stun นั่นแหละมันจะ blink ผ่านทุบไปแบบนี้นะผม เป็นการพุ่งผ่านตัวแหละ แต่ผมชอบเลยคือความเท่นี่คือให้เต็ม10เลยผมเรื่องความเท่ผมอวยล้วนๆนะผมเป็นตัวโปรดเลยแหละ โดย combo ของฮิบาริเนี่ยผมมองว่า combo ที่เราใช้ดีสุดก็คือใช้1นั่นแหละผม1ก่อนเลยแล้วก็ตามด้วย2หรือไม่ก็3นั่นแหละผม คือ skill หนึ่งของเขาก็คือต้องทำให้ศัตรูมันติดชะงักแหละเพราะว่าถ้าเขาใช้ดูคือศัตรูจะติดชะงักแบบนานอยู่นะไม่ใช่ว่าน้อยๆนะก็คือชะงักนานอยู่นะผม อยากจะเล่น combo อีกครั้งหนึ่งให้ดูเนาะ โอเคเอ้ยอันนี้ง่ายอยู่อันนี้ง่ายอยู่ กดปุ๊บอ่ะปุ๊บมาครับผม ใส่ไปครับผมกดอีกปุ๊บ อีกปุ๊บนี่แหละ combo ที่ผมชอบที่สุดนะผม คือ combo เกิดใช้ skill เมน3ครั้งติดผมโคตรชอบเลย บอกเลยว่าดีมากเลยวันนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ perfect มากเลยผมทำว่าเรื่องตัวบางนะไม่นับว่าตัวเองมันบางมากนะผม ใส่เป็นการ์ดดูเลือดให้เขาก็ได้นะผมเพราะว่ามันจะได้ทำให้เขาได้เลือดนะผมถือเลือดตลอดเวลาเนาะ ก็คือใส่เป็นการ์ดดูดเลือดก็ได้นั่นแหละหรือจะใส่เป็นการ์ดสำหรับคนที่เน้นโจมตีเร็วนะผมเน้นสายโจมตีไม่เน้นยืมเน้นอะไรใส่โจมตีล้วนเลยก็ได้ครับไม่มีใครว่านะผม เนาะ แต่สำหรับคนที่เน้นแบบว่ายังไงดีนะเน้นแบบไม่ damage จัดนะผมเน้นแบบกึ่งๆนะผมก็คือให้ตัวเองมีเอาชีวิตรอดได้นะผมก็ใส่การ์ดดูเลือดแบบผมได้นะผมเห็นไหมมันดูเลือดได้ทีละ 10% ของ HP เนาะ ปุ๊บผมแล้วก็ คือผมชอบท่าพิเศษพิเศษตอนใส่แว่นนะผม ก็ท่านี้ผมเอาก็ใช้ตีนะแว่นผมก็ไม่ใช้ตีนะมันขับแล้วไปนะ คือถ้าช้าไปก็ค่อยเอาเบลฟิกอร์มาเก็บนะครับผมใหม่ ถ้าช้าไปค่อยเอาเบลฟิกอร์มาเก็บเนาะ เล่นไปเพิ่มเท่านั้นนะผมโอเค กดปุ๊บปุ๊บคือใช้ skill ได้หมดทุก skill นะผมเห็นไหมคือใช้ไม่จำเป็นต้องใช้ skill 3นะผมคือใช้ได้หมดทุก skill เลยแหละ อ๋อผมรู้แล้วว่าไอ้ skill เกจพลังงานของเขาคือมันมีจำกัดเนาะ ก็คือถ้าเราใช้เกจพลังงาน skill พิเศษเราก็จะไม่ใช้ ulti นั่นเองผมนี่ผม ulti มาแล้วผมกดไปเลยเนาะ ฟุบผม กดไปผมยัดไปเข้ากล่องผมปลึม เป็นไงโคตรเฟี้ยวเลยผมถอยก่อนแป๊บนึง โลกมันใสไปมากถ้ามันเป็นพื้นขาวๆคือผมค่อนข้างที่จะชอบนะถ้ามันเป็นพื้นขาวอย่างอนิเมะแหละตอนนี้สู้กับอัศวินมายาครับผม แล้วก็ตัวที่ผมได้อีกต่อไปก็คือตัวของมุโคโรในอีก10 ปีนะผมก็เป็นตัวที่เฟี้ยวมากเลยสำหรับผมก็อยากได้นะตัวมุโคโรแล้วก็ยามาโมโตะนะผมก็น่าสนใจอยู่นะ โอเคชนะนะผมถ้าไม่ผ่านก็ค่อยไปฟิวมาเก็บครับผม ผ่านแล้วแต่เวลานั้นน่าจะไม่ผ่านเห็นไหมโอเคไม่เป็นไรครับค่อยเอาเบลฟิกอร์มาเก็บก็ได้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวของฮิบาริเคียวยะในอีก10ปีก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะผมก็สำหรับตัวนี้
Mess around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Mess around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Mess around.